สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับ มาพบกันคลิปส่งท้ายครับสำหรับนิเคอีนะครับ เป็นนิเคอีภาคบ่ายประจำวัน พุธที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ นี่เมื่อเช้าทโรโททิมครับ ก็ขออภัยแล้วกันเนาะเบิ้ลก็ไม่มา น่าจะ 69 เนาะแต้มเดียวอีก <laughs> ลุ้นกันต่อบ่ายครับ บ่ายเปิดที่ 773 บวก 25 นะครับ ใครได้ตัวอื่นก็เรื่องของท่านแล้วกัน ผมได้ตัวนี้เนาะผมคิดตัวนี้นะครับ ก็เลขเหลือ0ถึง9จะเหลือ 4884 ครับ ซึ่งบ่ายเดิน 4884 อยู่ แล้วก็ ปกติ 8 จะมา 8 จะมาเช้าวันนี้ 8 ไม่มาเช้า 8 อาจจะมาบ่ายก็ได้เนาะ ไงก็ลองพิจารณาดูก่อนตามแล้วกันครับ ก่อนตามลองพิจารณาดูดีๆเนาะ ก็ฟังผมแล้วก็วิเคราะห์ตามแล้วกันครับ ผมก็วิเคราะห์สไตล์ผมแล้วกัน ครับบ่ายนี้เด่นสุดสักครู่นะครับ 4884 เลขเหลือ อาทิตย์นี้เลขเหลือบ่ายไม่มาเลย วันจันทร์เหลือ 2332 ก็ไม่มาแต่เมื่อวานเหลือ 0357 มา 05 เนาะ วันนี้เหลือ 4884 โอกาสมาเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สูงครับ เพราะบ่ายก็มีแต่48 2 วันและ 48 เมื่อเช้านี้ปิด 2 แต้มพี่น้องปิด 2 แต้ม 2 แต้มบน 3 แต้มล่าง โอเค วันนี้เด่นสุด 4 ครับบ่ายเด่นสุด 4 4 เนาะแล้วก็ 2476 ครับ 2476 2476 ชอบคู่นี้ครับ ชอบคู่นี้ 2476 แล้วก็ 9648เลขเหลือมา 9648 9143 9143 ครับมันมีทั้งหมด 6 หางครับ ร้อยชอบทั้ง 8 ทั้ง 3 เลยจะเอาอะไรดีนะ เดี๋ยวผมขอดูสักครู่ครับสักครู่ ถ้าปิดตามตัวปิดเช้าปิดตามตัวปิดเช้า 1 บน 4 บน 7 7 น่าจะยังเหลือ 7 ผมว่า 7 น่าจะยังเหลือ ครับไม่ 7 ก็ 3 เนี่ยผมว่าน่าจะมีบน เอา 7 แล้วกันเพราะว่า ถ้าอิงจากตัวเปิดเช้าอ่ะมันจะได้ 3 ถ้าอิงจากตัวปิดเช้าจะได้ 7 เอาเลขอะไรดีเอ่ย 7 3 3 7โอเคเอา 7 แล้วกัน ร้อยมา 7 ครับร้อยมา 7 ครับเป็นการวิเคราะห์ตามสไตล์ผมเองนะครับจะมาหรือไม่มาผมก็ไม่ทราบได้ถ้าผมรู้ว่าเลขออกอะไรผมมาไปแล้วครับ ก็ ไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันไม่ใช่พอเลขเข้าปุ๊บเดี๋ยวหาว่าโม้พอเลขตายก็ดราม่าแต่ช่องผมไม่ทำนะผมไม่ทำ <laughs> ไงก็ฝากไว้ให้ท่านคิดดูครับลองจะตามหรือไม่ตามก็สุดแท้แล้วท่านครับชอบตามแล้วกันเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับโอเคครับนิเคอิบ่ายเป็นประมาณนี้ครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม